ทุกท่านครับ เมื่อเราเขียนหนังสือหรือตำรานะครับ หรือว่างานเอกสารต่างๆนะครับ โดยเฉพาะผลงานที่จะไปใช้ขอตำแหน่งทางวิชาการนะครับ ประเด็นสำคัญเรียกว่าเป็นประเด็นวิกฤตที่ห้ามเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการคัดลอกนะครับ หรือที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือคำว่า Plagiarism นะครับนะงานของเราเนี่ยคุณภาพเนี่ยจะดีจะด้อยนะครับ จะมากจะน้อยแค่ไหน จริงๆไม่มีใครว่าอะไรครับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามี Plagiarism เมื่อไหร่เนี่ย อันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในวันนี้นะครับมี AI เข้ามาช่วยเราในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ทั้งในเรื่องของการช่วยหาข้อมูล หาบทความวิชาการ ช่วยเรียบเรียง ช่วยอะไรต่าง ๆ นะครับ หลากหลายเลย อย่างไรก็ตามครับ เราก็ยังต้องปรับมาเป็นภาษาของเราเองนะครับ นั่นก็คือมาสู่หัวข้อในวันนี้ครับ นั่นก็คือการ paraphrase นะครับหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับน่าจะเคยได้ยินคำว่า paraphrase กันมานะครับกันมาแล้วนะครับ แน่นอนเราก็คงเรียกว่าใช้การ paraphrase กันมาพอสมควรนะครับ แต่อีกหลาย ๆ ท่านก็ยังมิได้ฝึกฝนนะครับในเรื่องของการ paraphrase นะครับ ซึ่งก็จะเป็นประเด็นปัญหาได้นะครับ เอาละมาสู่หัวข้อในวันนี้นั่นก็คือ paraphrase แบบง่ายไม่ plagiarism นะครับหลาย ๆ คนอาจจะเรียกว่าถ้าไม่ได้ฝึกฝนนะครับนะจริง ๆ การ paraphrase เนี่ยไม่ได้มีความยากนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ฝึกฝนมันก็อาจจะอาจจะเกร็งๆนะนะครับ แล้วอาจจะทำได้ไม่อย่างเต็มได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะวันนี้เลยครับหัวข้อง่ายๆ แต่มีความสำคัญกับเรียกว่าชีวิตนะครับของคนที่จะทำผลงานทางวิชาการนะครับ นั่นก็คือการ paraphrase ครับ และแน่นอนครับผมอยากจะนำเสนอในรูปแบบง่ายๆครับนะนะแล้วก็หัวข้อวันนี้ใช้ชื่อว่า paraphrase แบบง่ายไม่ plagiarism นะครับหรือ paraphrase แบบง่ายไม่ plagia นะขออนุญาตใช้ศัพท์สั้นๆแบบนี้ จริงๆ ถ้าเรามาดูวัตถุประสงค์นะครับของการ paraphrase จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้มีเพื่อหลบ plagiarism นะนะครับนะจริงๆเนี่ยวัตถุประสงค์นะครับของเขาต้นทางเลยจริงๆคือปรับปรุงการใช้ภาษานะครับการใช้คำการการใช้สำนวนนะครับการปรับปรุงอารมณ์นะครับของข้อความนะหรือของภาษาที่ใช้นั่นคือการปรับปรุงภาษา ซึ่งวัตถุประสงค์นี้ก็ยังคงอยู่นะครับต่อมาครับวัตถุประสงค์ของการ paraphrase เนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจ อย่างลึกซึ้งในเรื่องนั้นๆนะครับ แน่นอนถ้าเราสามารถอธิบายในภาษาของเราเองได้นะครับ นั่นหมายความว่าเรามีความเข้าใจในเรื่องนั้นอย่างถ่องแท้ สามารถยกตัวอย่าง สามารถขยายความเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งก็จะเพิ่มความน่าเชื่อถือไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกวัตถุประสงค์หนึ่งนะครับ และแน่นอนในปัจจุบันวัตถุประสงค์สุดท้ายนะครับ ก็คือการป้องกันการลอกเลียนแบบหรือ Plagiarism นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อเรา paraphrase แล้วนะครับ อาจจะได้ให้ได้ครบทั้ง สาม วัตถุประสงค์นี้ก็ได้นะครับนะหรือที่แน่นอนก็คือป้องกันเรื่องของการลอกเลียนแบบหรือ Plagiarism โอเคไหมครับ เอาละทีนี้ประเภทของการ paraphrase เนี่ยมีการแบ่งหลากหลายประเภทนะครับนะวันนี้ผมเอาเลือกประเภทที่น่าจะเหมาะนะครับสำหรับคนทั่วๆไปที่ไม่ใช่นักภาษาศาสตร์นะครับหรือว่าคนที่ปฏิบัติงานแบบในสาขาต่างๆทั่วๆไปที่จะใช้เพื่อไป paraphrase ข้อความนะครับผมใช้รูปแบบนี้ครับแบ่งเป็น format paraphrasing นะครับหรือในเชิงเชิงทางภาษาเขาเรียกว่าเป็น direct paraphrasing นะครับก็คือเป็นเป็น paraphrase โดยตรงเลยนะครับ direct นะครับหรือ format paraphrasing เนี่ยเป็นการเน้นรูปแบบนะพยายามคงใช้ข้อความใช้คำต่างๆไว้นะครับแล้วก็คงรูปประโยคไว้ อาจจะเปลี่ยนคำเช่นเปลี่ยนพวก synonym นะครับเปลี่ยนหาคำที่ใกล้เคียงนะครับ adjective adverb นะครับเปลี่ยน subject เป็นเป็นประธานเปลี่ยนกรรมต่างๆนะครับปรับคำแต่พยายามยังเน้นรูปแบบนะครับแล้วก็ข้อความต่างๆเอาไว้นะครับจริงๆ format paraphrasing เนี่ยผมก็ยังใช้อยู่นะครับแต่ใช้เมื่อยามจำเป็นเช่นพวกนิยามต่างๆนะครับหรือองค์ประกอบต่างๆที่เราจำเป็นต้องคงคำเหล่านั้นไว้ค่อนข้างเข้มงวดนะครับแต่ก็บอกเลยว่าใช้น้อยนะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้อีกตัวหนึ่งนะครับคือ content paraphrasing นะครับหรือว่า indirect paraphrasing content paraphrasing เนี่ยนะครับชื่อก็บอกแล้วนะคือเน้นเนื้อหาหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเราอ่านจนเข้าใจนะครับอ่านหลายๆรอบนะครับนะหา keyword หารูปแบบหาประเด็นสำคัญของมันแล้วปิดเรียกว่าปิดเอกสารนั้นไปเลยครับนะครับนะเราจำเนื้อหานะแล้วมาเขียนใหม่ด้วยภาษาของเราเองนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า content paraphrasing โอเคไหมครับนะเน้นเนื้อหาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยถ้าเราอ่านแล้วเข้าใจนะเราก็ paraphrase ได้ไม่ยากเลยครับนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องลืมนะครับหลายท่านที่พยายามที่เป็น format paraphrasing เนี่ยพยายามคงคำให้เยอะที่สุดนะครับนะถ้ามันมันดูเกร็งๆขนาดนั้นเนี่ยนะแล้วอาจจะลองปรับมาเป็น content paraphrasing มากขึ้นโอเคไหมครับใช้ทั้งสองรูปแบบนะครับแต่อาจจะมาเน้น content paraphrasing มากขึ้นถ้าเกิดว่าเรา paraphrase เก่ง เราจะเขียนงานต่างๆได้อย่างลื่นไหล นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ อ่านให้เข้าใจแล้วก็เรียกว่าคงเนื้อหาไว้นะครับ แล้วรีบอ้างอิงครับนะทั้งสองรูปแบบนี้คงอ้างอิงเหมือนเดิมนะครับนะถึงแม้จะเป็น content paraphrasing เราก็ยังต้อง คงอ้างอิงนะครับ จะเป็นแบบ เอ พี เอ หรือแบบใดก็ตามที เอาละ เรามาสู่เทคนิคกันเลยครับ นะครับ เทคนิคที่เป็น content paraphrasing หรือการ paraphrase เชิงเนื้อหานะครับ ด้านนี้เลยครับ ด้านซ้ายมือนะครับ อ่านจับใจความอย่างถ่องแท้ อ่านหลาย ๆ รอบ นะครับ หา keyword หรือหาสาระสำคัญนะครับ แล้วเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งครับนะครับ คือไม่จำเป็นจะต้อง paraphrase เรียกว่าทั้งหมดนะครับ เวลาเราไปเจอบทความนะครับ ข้อความหนึ่งหน้ากระดาษเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้อง paraphrase ทั้งหน้ากระดาษนะ คือเราสามารถที่จะรวบรัดนะ เอาเฉพาะตรงจุดที่เราต้องการแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็หา keyword ของมันนะครับ และผมจะใช้วิธีนี้เลยครับ ปิดต้นฉบับเลยครับ อย่าไปชำเลืองดู นะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่เราเปิดดูชำเลืองดูเนี่ย เรามีแนวโน้มที่เราจะ Copy นะครับนะหรืออาจจะหมายความว่าเราอาจจะเข้าใจไม่ถ่องแท้นะครับ เปิดเมื่อจำเป็นจริงๆนะเพราะอ่านให้เข้าใจแล้วก็ปิดไปเลยครับนะครับ แล้วก็มาพิมพ์มาเขียนเป็นภาษาของเราเอง นะครับ หลังจากที่อ่านเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วนะครับ มาสู่ตัวขวามือครับ เขียนด้วยภาษาของเราเอง อาจจะเป็นเชิงวิชาการกึ่งกึ่งวิชาการหน่อยก็ได้ครับ หรือสรุป อ่าตรงนี้น่าสนใจครับนะสรุปนะครับนะไม่ต้องเอาทั้งหมดเรียกว่าเป็นเป๊ะเหมือน format paraphrasing นะสรุปครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจุดตั้งต้นเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นเป็นการ paraphrase ที่แน่นอนครับ มันจะปลอด plagiarism นะครับสิ่งที่ต้องคำนึงครับคำนึงถึงความสั้นยาว นะครับของข้อความสั้นยาวจะหมายถึงอะไรครับ สมมุติถ้าข้อความเอ่อยาวๆ เรามาปรับให้มันสั้นลง นะครับ มันไม่ plagiarism โอเคไหมครับ หรือข้อความสั้นๆ เราขยายไปนิดนึงนะครับ แต่ยังคงเนื้อหาของเขาทั้งหมดนะนะครับ เอาไว้เนี่ยแบบนี้ก็จะปลอด plagiarism เช่นเดียวกันนะครับ รวมทั้งความหลากหลายของคำ นะครับ ไม่ไม่ใช้คำซ้ำๆเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำ paraphrase เนี่ยเราจะคำนึงถึงความสั้นยาว จะสั้นลงยาวขึ้นก็ได้นะครับ แล้วก็พยายามใช้คำที่หลากหลาย และยังคงอ้างอิงไว้เหมือนเดิม โอเคไหมครับอ่าเคล็ดลับอีกประการหนึ่งครับ นะให้เราขยายความเพิ่มเติมได้นะครับ เพิ่มตัวอย่างเพิ่มวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับ แต่การขยายความเพิ่มที่ผมเขียนว่าบวกขวามือเนี่ยครับ เราต้องอ้างอิงให้เรียบร้อยก่อนนะ นะครับ อ้างอิงใครก็ตามครับวงเล็บพศถ้าเป็นแบบ เอ พี เอ นะครับ หรือคศ แล้วค่อยขยาย นะครับ อย่าไปขยายก่อนแล้วค่อยอ้างอิงนะมันมันจะกลายเป็นมันไม่ใช่เป็นภาษาของคนคนนั้น หรือว่าสาระของคนคนนั้น โอเคไหมครับ ที่เราจะอ้างอิงนะครับ เรา paraphrase ให้เรียบร้อยอ้างอิงแล้วขยายความเพิ่มเติมเพิ่มบทวิเคราะห์สังเคราะห์ตรงที่เราบวกเพิ่มเนี่ยครับ มันจะเป็นมนุษย์อยู่แล้ว นะมีความเป็นมนุษย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นข้อความเราเองที่เอามาเนี่ยในหนึ่งหน้านะครับ เราอาจจะ อ้างอิงมาประมาณสักหรือ paraphrase เนี่ยประมาณสักหนึ่งในสี่หรือครึ่งหน้า นะครับหรือน้อยกว่านั้นครับที่เหลืออย่าลืมนะครับว่าหนังสือหรือตำราเนี่ยที่เราเขียนเนี่ยมันเป็น หนังสือของเราเองเพราะฉะนั้นเรายังสามารถให้ความเห็นนะครับขยายความเพิ่มเติมยกตัวอย่างเพิ่มบทวิเคราะห์สังเคราะห์ตัวนี้สำคัญเลยครับนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถึงแม้เวลาไปตรวจ Plagiarism นะครับตรวจที่เป็น เอ ไอ detector เนี่ยมันก็จะเจอน้อยนะครับเพราะอะไรครับหนึ่งคือไอ้ตัวที่เราบวกเนี่ยมันเป็นภาษาของเราเองอยู่แล้วนะครับรวมทั้งไอ้ด้านบนเนี่ยที่เราไป paraphrase เนี่ยเราก็ paraphrase เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เอ ไอ detector ที่จะตรวจเจอเนี่ยมันก็จะเจอน้อยมากนะครับแล้วมันก็จะผ่านเกณฑ์นะคือไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าน้อยกว่านั้น เห็นไหมครับอันนี้คือเทคนิคสาระสำคัญนะครับโดยรวมก็คือเราจะทำเป็นพวก content paraphrasing เอาละเรามาดูตัวอย่างสักสองตัวอย่างนะครับตัวอย่างแรกครับเวลาฝึก paraphrase นะครับผมแนะนำให้เราฝึกจากประโยคง่ายๆครับอย่างประโยคด้านบนนี่ในตัวสี่เหลี่ยมนะครับเราบอกว่าภาวะผู้นำคือความสามารถในการชี้นำโน้มน้าวผู้อื่นให้ทำงานบรรลุเป้าหมายร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอันนี้ เป็นข้อความที่ผมคัดลอกมานะครับในตัววงเล็บนี้ใส่ไว้ให้ดูนะครับว่าเอ๊ะวิธีนับคำเขานับยังไงนะครับภาวะผู้นำนับเป็นหนึ่งคำโอเคไหมครับคือคือคำที่สองความสามารถเห็นไหมครับในการชี้นำและเห็นไหมเป็นอีกหนึ่งคำโน้มน้าวนะครับอันนี้ใส่ให้ดูเห็นจัดๆด้วยนะว่าการนับคำเขานับอย่างไรนะครับ โดยหลักของ Plagiarism เนี่ยนะครับหลักเกณฑ์หนึ่งเขาบอกว่าจำนวนคำที่ซ้ำกันเนี่ยไม่ควรเกิน ห้าถึงเจ็ด คำนะครับเช่นภาวะผู้นำคือความสามารถในการชี้นำอ่ะถ้าเราบอกในห้าคำเนี่ยนะครับถ้าเราลอกแบบนี้เลยนะอันนี้มีโอกาสที่ Plagiarism นะครับหรือภาวะผู้นำคือความสามารถในการชี้นำและโน้มน้าวอ่านี่ก็เริ่มเป็น ถ้าซ้ำกันแบบนี้ก็เริ่มจะเป็น Plagiarism นะครับแต่เงื่อนไขการตรวจจับจริงๆก็มี detail นะครับแต่โดยหลักก็คือว่าพยายามให้ซ้ำแบบนี้น้อยนะครับถ้ามันซ้ำแบบนี้ก็ต้อง paraphrase นะครับ จะเป็น format หรือจะเป็น content ไปเลยก็ได้ครับโอเคมาดูตัวอย่างครับจากข้อความในสี่เหลี่ยมเนี่ยจริงๆ paraphrase ได้เป็นนับ สิบ ยี่สิบ รูปแบบครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเช่นการจูงใจและชักนำให้ผู้อื่นทำอย่างไรให้สำเร็จอ่าเป็นลักษณะสำคัญของผู้นำนะครับนี่ paraphrase จากด้านบนนะภาวะผู้นำที่ดีจะต้องโน้มน้าวและชี้นำให้ผู้อื่นปฏิบัติตามปฏิบัติงานให้บรรลุผล นะครับสัมฤทธิ์ผลเห็นไหมฮะใช้คำที่หลากหลาย ศักยภาพในการบันดาลใจเปลี่ยนจากโน้มน้าวใจเป็นบันดาลใจกระตุ้นให้ผู้อื่นทำงานลุล่วงมีความสำคัญมากต่อการเป็นภาวะผู้นำที่ดีเห็นไหมครับนี่รูปแบบเราก็สามารถปรับเปลี่ยนนะครับหลักๆเนี่ยด้านบนเนี่ยผมในในข้อความเนี่ยนะครับนะผมเอ๊ะ ภาวะผู้นำ มีเรื่องชี้นำโน้มน้าวบรรลุเป้าหมาย ร่วมกัน อ่ะผมก็เอาสามตัวเนี่ยที่ผมคิดว่ามันสำคัญนะก็มาใส่เห็นไหมครับอ่ะอยากให้พวกเราลองเพิ่มตัวอย่างที่สี่ครับเนี่ยจากด้านบนครับตัวอย่างง่ายๆครับ อ่าเอาอะไรดีเอ่ย นะครับการชักจูง นะครับให้ผู้อื่นทำงานและโน้มน้าวให้สามารถทำงานร่วมกันให้บรรลุผล และมีประสิทธิภาพนะครับ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของผู้นำนะครับ ก็ได้ครับเห็นไหมครับนะรูปแบบแบบนี้เราก็เป็นการ paraphrase ที่เป็นภาษามนุษย์ละนะครับ ภาษาของเราเองด้วยเขียนไหมครับง่ายๆครับนะครับอลองดูสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ วิธีเขียนเนี่ยนะครับ ถ้าเรา paraphrase ได้ไม่ลื่นไหล อาจจะหมายความว่าเราไม่เข้าใจ content ด้านบนในสี่เหลี่ยมนี้ที่ดีพอนะครับโอเคไหมและประการสำคัญครับดอกจันไว้เลยครับไอ้ทั้งหมดเนี่ยครับเราไม่จำเป็นจะต้องเอามาทั้งหมดนะนะเช่นเราสนใจเรื่องของการโน้มน้าว เราก็บอกเลยครับเพราะผู้นำคือการโน้มน้าวสาระสำคัญคือการโน้มน้าวก็เน้นโน้มน้าวโอเคไหมนะครับเอาละมาดูตัวอย่างยากๆครับซ้ายมือนะซ้ายมือเนี่ยเป็นภาวะนำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งเบสอ่าเบสหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับนี่อ้างอิงนะข้อมูลอาจจะข้อความอาจจะดูเยอะนิดหนึ่งนะครับ ตั้งใจให้มันเยอะๆนะครับ อันนี้เพราะเราลอกมาจากของเบสเนี่ยเบสบอกว่าภาวะผู้นำแบ่งออกเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับ แบ่งออกเป็นมีองค์ประกอบนะครับสี่ประการนี่การมีอิทธิพลอย่างมีอุดมการณ์การสร้างแรงบันดาลใจการกระตุ้นทางปัญญา โอ้โหนะครับ ให้เรา paraphrase ทั้ง paragraph เนี่ยทั้งหมดนี่ครับซ้ายมือเนี่ยทำได้ไหมอาจจะทำมันก็ทำได้นะ แต่มันก็จะยืดยาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราอ่านและเราเอาประเด็นสำคัญนะสังเกตขวามือครับ มีอะไรบ้าง ตัวอย่างที่หนึ่งภาวะนำการเปลี่ยนแปลงมีองค์ประกอบสี่ประการประกอบด้วยอ่ะก็ใส่สี่องค์ประกอบนี้นะครับจุดๆๆนะครับ แค่นี้เองครับตัวอย่างที่สองตามแนวคิดของเบสหนึ่งเก้าเก้าเก้าเห็นไหมครับสลับสับเปลี่ยน ผู้ที่มีลักษณะสี่ประการได้แก่อ่ะก็ใส่สี่ประการนี้ คือผู้ที่มีคุณสมบัติเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงอ่าไม่ยากเลยครับ ตามแนวคิดของเบสนะครับ ตัวอย่างที่สาม หนึ่งเก้าเก้าเก้าผู้นำมีลักษณะสี่ประการได้แก่ผู้ที่มีความผู้ที่มีคุณสมบัติเป็นตามแนวคิดของเบสหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผู้ที่มีลักษณะสี่ประการได้สี่ประการได้แก่นี่ซ้ายมือนี้นะครับจุดๆๆนะใส่ลงไป คือผู้ที่มีคุณสมบัติของภาวะนำการเปลี่ยนแปลงนะครับใส่แต่หัวข้อลงไปนะครับ หลังจากนั้นอาจจะเติมเติมวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับ คือตัวสีแดงจะเห็นได้ว่าเบสให้ความสำคัญกับอ่ะเราก็ใส่ไปโอเคไหมครับอ่ะอันนี้ก็จะทำให้การ paraphrase ของเราทำได้สะดวกรวดเร็วนะครับ มีตัวอย่างที่สี่ครับ ลองดูเองนะครับอ่าลองดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ลองใส่อ่า paraphrase ด้วยตนเองนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมครับ การ paraphrase เนี่ยมีความสำคัญนะ ผมให้เคล็ดลับเพิ่มเติมครับหนึ่งฝึก paraphrase จนเป็นนิสัยนะครับ เวลาเราเจอข้อความอะไรนะครับลองมาเปิดอ่านครับ เริ่มจากข้อความง่ายๆนะครับ แล้วฝึก paraphrase ทุกครั้งหรือพูดออกมาก็ได้ครับนะทุกครั้งฝึกจนเป็นนิสัย อย่างเงี้ยเวลาในชีวิตจริง เวลาเราไปเขียนหนังสือตำราหรือบทความวิชาการ หรือบทความวิจัย มันจะลื่นไหลนะฝึกให้เป็นนิสัยโอเคไหมครับสองครับสร้าง mindset ว่าฉันจะ paraphrase เป็นของฉันเองทุกครั้ง นะครับจริงๆเนี่ย Plagiarism เนี่ย มันอาจจะเป็นนิสัยนะ คือบางทีเราเราเรา copy มาจนเป็นเรียกว่าเป็นพฤติกรรม นะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจออีกเราก็จะ copy อีกนะครับเพราะฉะนั้นสร้างเป็น mindset เลยครับว่าฉันจะ paraphrase เป็นของฉันเองทุกครั้งนะครับฉันจะ paraphrase เป็นของฉันเองทุกครั้งฉันจะ paraphrase เป็นของฉันเองทุกครั้งนะสร้าง mindset เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอข้อความเราจะ paraphrase เจอข้อความเราจะ paraphrase โอเคไหมครับอ่าและก็ประการที่สามครับเขียนให้เป็นมนุษย์ โอ้คืออะไร นะเขียนให้เป็นมนุษย์ไม่ใช่ เอ ไอ เพราะฉะนั้นความเป็นมนุษย์ก็คือว่ามันมีความหลากหลายมันมีความสั้นมีความยาว นะครับมันไม่ได้เป็น format เป๊ะๆโดยหลักของ เอ ไอ detector นะครับเวลาตรวจ plagiarism ที่มาจาก เอ ไอ เขาเรียกว่า เอ ไอ detector คือข้อความนี้ถูกสร้างโดย เอ ไอ หรือเปล่า เอ ไอ เขาจะมี format ที่ค่อนข้างเป็นระบบระเบียบ นะครับเพราะภาษาใช้ภาษาพยายามอาจจะเป็นไปได้ใช้ภาษามนุษย์หรือกึ่งทางการมากขึ้น นะครับมีความสั้นยาวซึ่งมันจะไม่ใช่ เอ ไอ โอเคไหมครับอ่าอันเนี้ยมันจะทำให้บางครั้งเองเนี่ยนะครับถึงเราเขียนเองนะแต่ภาษาของเราที่เป็น format มากๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นตรวจเจอเป็น เอ ไอ detector ได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดนะแต่ถ้าเราใช้ภาษา เรียกว่า downgrade ลงมาเล็กน้อยนะครับหรือเขียนให้มันเป็นความเป็นมนุษย์มากขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะปลอด เอ ไอ detector โอเคไหมครับนะเพราะฉะนั้นลองลองลองไปลองไปใช้ดูนะครับแล้วก็กล้าวิเคราะห์สังเคราะห์อันนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะ กล้าวิเคราะห์สังเคราะห์ เสนอนำเสนอในมุมมองของผู้เขียนนะครับอันนี้จะเป็นปลอด plagiarism ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มการวิเคราะห์ฝึกวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับงานในระดับศาสตราจารย์นะต้องสังเคราะห์เยอะๆ นะครับเราก็จะเขียนได้ลื่นไหลและปลอด plagiarism ครับ นะครับนะอย่าลืมนะอีกครั้งหนึ่งครับฝึก paraphrase จนเป็นนิสัยสร้าง mindset นะครับว่าจะ paraphrase เป็นของฉันเองทุกครั้งเขียนให้เป็นมนุษย์ กล้าวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับงานของเราก็จะสอดคล้องตามหัวข้อในวันนี้ครับ paraphrase แบบง่าย ไม่ plagiarism ไปฝึกฝนกันครับนะครับขอให้เรา นะครับเขียนงานได้อย่างลื่นไหลมีความเป็นตัวของเราเองและก็ปลอด plagiarism ครับ